สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบดอกบานไม่รู้โรย แบบใหม่น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ โดยริบบิ้นสามเส้นแล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆแบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว เก้าสิบ เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งนี้นะคะ แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสามเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหกจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้น กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สองเส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามเราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบนสองด้านบนวางลงมาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ นี่นะ เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสี่เส้นแล้วพาดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ จับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ พาดมาแบบนี้ ต่อเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา เสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นนะคะ จะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ เส้นนี้นะคะคือเส้นที่พาดตะกี้ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาแบบนี้นะ ต่อเลยค่ะเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงค่ะไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะ ได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้เลยนะคะนี่นะกลีบนี้ถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะกลีบตัวนี้เราจะพับเข้าไปด้านในนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มจับกลีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ จับริบบิ้นเส้นนี้นะ พับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับไปด้านหลัง นี่นะคะ จับกลีบให้เข้ามาแบบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ค่อยๆจับกลีบเข้ามานะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกให้สั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยของแต่ละกลีบอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลย นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกบานไม่รู้โรยแบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะสวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะคะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ